สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง oulongxan เนาะตอนนี้อยู่น้องอูอยู่ที่บ้านผาบอง บ้านผาบองเนาะเราจะเดินทางไปบ้านเอมโมดแต่ว่าเรามาซื้อเครื่องที่จะไปเฮ็ดของอยู่ของกินอยู่สวน นั่นก็คือที่เป็นมาซื้อผักแล้วก็ซื้อ พวก แป้งนัวเกลือ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไปเดี๋ยวเอมดจับกล้องให้เนาะเดี๋ยวน้องอูจับเองไป
ค่ะ ไป
นี
เดิน่นำไป
มดสาวลุยกินแซ่บเพิ่งมาเจอ ตัวจริงไอ้มด
สวัสดีค่ะ
นี่ฝากทุกคนไปติดตามช่องไอ้มดเด้อนี่
เจ้าของไม่หลาย
<laughs> เข้าใจได้ละ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเครื่องก่อน พี่เน่กำลังย่างตามหลังมา
เก็บของแล้ว
เก็บของแล้ว
นี่ก็จะเป็นขนมโบราณเคยกินไหม
ขนม ขนม บ่เคย
เคยกินไหมเนี่ย
ซื้อไปกินได้อยู่
นี่ค่ะ
โอ้ โมบ่เคยกิน อันนี้เป็นขนม
กินได้ดูไอ้
ขนม เป็นมุ้งขนมอลาวา
ซื้อไปฝากพ่อมันก็ได้
อ๋อ อันนี้สวยขมิ้นเหรอคะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้บ้าบินบ้าบินตัวนี้
บ้ามบิน
ซื้อไปฝากพ่อมันก็ได้
สวยขมิ้นแล้วก็อันนี้
ข้าวเหนียว
เออ
ข้าวเหนียวสังขยา
สังขยา
เอาดิเอาซื้อไปฝากพ่อเลย
พี่แนวเอามาไหมคะ
ซื้อผักพ่อ
เพราะพี่ชอบอยู่เนี้ย สไตล์พี่ต้องข้าวเหนียวสังขยาห่อเท่าไหร่ครับ
อันนี้ห่อใหญ่
ห่อใหญ่ 10 บาท
อันนี้
ไอ้แน่เราเป็นคนฮักโลก
5 บาท
เราต้องเน้นใบตอง
ใช่ค่ะ
อ่า
หา
<laughs>
ไม่ทาง
5 บาท
ห่ออะไรก็
เอา ห่อ 5 บาทค่ะ
รักโลกนี่พูดได้ถูกนะโลกกับโลกนะรักโลก
รักโลก
เออ
รักโลก
หรือว่ารักโลภ เท่าไหร่ก็
20
20
ไม่ใช่
ห่อละ5 บาท
น่ารักมากนี่เจ้าเก่านะคะ
20
นานมากค่ะ
ค่ะ นานมาก
นี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะถึกเนาะห่อ5 บาท นี่
น่ารักมาก
20
นี่ลูกพี่ใหญ่
<laughs> ลูกพี่ใหญ่ <laughs> หัวหน้าเผ่า
น้ำกินด้วย
ไอ้เจ้าหญิงโลเล
ไม่เจ๊วุ่นวายไง
<laughs> เจ๊บุญวาย
เจ๊วุ่นวาย
นี่ค่ะ
ซื้อผักชีเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เอา ผักชี
นี่ค่ะอีหลึง
ผักอีเหลืนบ่
มี แล้วผักอีหลึงมูนั้นซื้อ
เนาะ
รู้จักเหรอผักอีเหลืน
แม่นเอาหอม เอาหอม
ฮะรู้จักเหรอผักอีเหลืน
รู้จักค่ะ
เอาหอมมันเนี่ยเออหมด
อะไรดิ
หอมผักชี
เอาผักชี
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีค่ะ
เอาเท่าไหร่ดีครับ
<laughs>
เอาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้มัด5 บาทเนี่ยขนาดเนี้ย พอไหม
เอา
เอาสองมัด
โอ้ อันนี้เพิ่นขายของกินสุก
เนื้อวัว
เนื้อ
เนื้อวัว
เหมือนคล้ายๆแกงฮันเลเหรอคะ
วัว
นี่ไง
อ๋อ
อร่อยใส่เครื่องแบบนี้
อันนี้ค่ะ มันมีแกงแบบบ้าน
เอาดิซื้อไปกินเผื่อก็ได้
อันนี้ยอดฟักทอง
ๆอ๋อ
ยอดฟักทอง
ใส่เห็ดเหลือง
เนี่ยค่ะ
ใส่เห็ดเหลือง
กระเทียมมียัง เทียมผักชี
เห็ดเทียมมีค่ะ
กระเทียมอยู่สวนมี
มีใช่ไหม
ได้ใส่อยู่
ตอนนี้ไหมคะ
จะมีละ
เอาไปเผื่อมัน
อืม
ง่ายข้าวนึ่งก็มีห่อ10
สำคัญอยู่
บาท
อันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ยคุณ
ไม่มีแล้วค่ะหมดแล้ว
มีแต่หม้อเปล่าเนาะ
หมดแล้ว
มีแต่หม้อเปล่า นี่
ตลาดจะวายแล้ว
นี่ 40บาท
วายแล้วบ่แม่นจะวายแล้ว <laughs> บ่มีคนละ
40 บาทค่ะ
ถุงละ10 บาทค่ะ
เพียงแน่ใจเงินละวันนี้
ขอเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่
ผักชี
วัวกินเยอะไหมมันเป็นข้าวนึ่งไง
ฮะ
อ๋อ
ข้าวนึ่งไม่เคยเห็นเหรอข้าวนึ่งก็คือข้าวเหนียวอ่ะ
อ๋อเอาเออข้าวเหนียว
สองมัดพอไหมเผื่อกินส้มตำ
เอาสองอัน เออเอาสองอัน
ป่าก็ได้นะ10 บาทเองก็เยอะนะ
โดย
ถ้าเป็นที่ลาวไข่ถุงเท่าไหร่
ถง5,000ถง 10,000
นี่ถุงเท่าไหร่ครับ
นี่ถุง10 บาท
ครับ
ถง10ถงห้าเออถูก
ถูก
25 บาท นี่ซื้อของ25 บาท
ไม่ไปไกลเหรอ
ไม่ได้ไปไกลค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
น้ำมันแพงมั้ง
หมดแล้วเนาะ
น้ำมันแพงอะ ช่วงนี้
โอเค
มีตลาดไม่ค่อยมีขายอย่าง
อันยางไปต่อ
เอาดีไหม
มีอัน
มีผักกูด
ใบขี้หูดบ่มีเนาะ
อ๋อผักกูด
ใบมะกรูด
อยากกินไหมข้าวมะกรูดอ่ะเอาไปกินไหมหรือว่าต้องไปเก็บมีไหม
ไปเก็บแถวนู้นก็ได้
ไปเก็บเอา มักเผ็ดมักนาวซื้อบ่
เออ
มะนาว
เออ
เอาไปมะนาว
อ่ะ
มะนาวก็ได้ค่ะ
นี่ มะนาว
เดี๋ยวใส่ด้วยกัน
เออ นี่มะนาว
อันนี้เท่าไหร่คะ
<laughs> 15 บาท นี่ผมไม่นึกว่าใบมะกรูด
นี่ไงถั่วพูซิ่งที่ซื้อกินเมื่อวานอ่ะ
อ๋อถั่วพูซิ่ง
เอาไปทอดเอง
เอ้ามันเป็นเต้าหู้ตัว
ใช่ค่ะเต้าหู้ทรงเครื่อง
อ๋อ เต้าหู้ทรงเครื่อง
ใช่
เขาเอิ้นถั่วพูซิ่ง
เอาไหม
เอาไปทอดเอง
อ๋อ โอ
กับแก้ม้เฮ้ยไปซื้อจิ้งหรีดที่ไหนอ่ะ
ที่หลิด
เดี๋ยวพาอูไปดู
ไม่ไม่ ต้องไปดูข้างในเดี๋ยวไม่รู้ว่ามีอยู่ไหมคะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวซื้อของก่อน
อันนี้
กินไหมกินไหม
เดี๋ยวจ่ายเงินก่อน
20
บ่ไม่เป็นไรค่ะ
เมื่อวานอะเหมือนเมื่อวาน
เออต้องทอดเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม อืม
ที่ไปถึง40
จิ้งหรีด
โอเค
บาทครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งจิ้งหรีดกันบัดนี้
จิ้งหรีดอยู่ไหมคะ
นี่
ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยกำลังจะไอเนี่ยลุงกำลังจะนี้อยู่จะกลับอยู่
อ๋อ
ไปดูได้ไหมคะ
ไปดูข้างในค่ะ
อ๋อ
แต่
มื้อนี้เพิ่นบ่ทอดขายเนาะ
ไม่ก็เพิ่งจะทำมั้งต้องมาวัน
ใช่ค่ะ เพิ่งทอดไปเมื่อวันที่เราเมื่อวานเลยค่ะ
อ๋อ <laughs> เข้ามาเมื่อวานว่ะมื้อซืนว่ะ
ลุงสวัสดีค่ะ
มื้อซืนสวัสดีค่ะ
มาหาซื้อจิ้งหรีดกินครับ <laughs> นี่ก็อร่อยอร่อยที่นี่แหละ
ป๊าด
นี่เหลือแต่ธรรมชาติ
โอ้จิ้งหรีด ป๊าดอันนี้แม่นหมดเลยเนาะ
เนี่ยคุณลุงกำลังให้อาหาร
อืม ให้อาหารเอ้าให้มันกินมักแตงว่ะ มักแตงแน่โอ้
อ๋อ ไม่มีกิจเอง
แล้วก็หัวอาหาร
เออไม่ปิด
โอ
เขาจะ
้
ไม่ได้ปิดได้ครับ
กินแตงมะละกอ
หัวอาหาร
แล้วก็อะไรอีกคะ
กินทุกอย่างอะถ้าหาให้มัน
กินหญ้านะ
อืม
อ่า
เห็นงานทุกที่แล้ว
กินหมดอะ
เอากินหมดเด้
ผักกาดกะหล่ำผักบุ้งมันจะ
ย่า ย่านี่ไม่กินแล้วนะ
อัน
กิน
ยายมันวัวกับควายกิน
โอ้ย
มันก็จะของช่องกระทะที่ถามมากินได้อยู่
จิ้งหรีดก็กิน
มี
อัน
กินหญ้าด้วยเหรอคะ
ที่เรียก หญ้ามันก็กิน
จิ้งหรีดมันอยู่กลางนาเด้
อ๋อ อืม
อัน
ดู
บ้านน้องอู้เอิญจิล่อเนาะ
วันนี้จะทอดไหมคะดูเยอะมากเลยดู
คนละอย่างกันจีดองมันจิ้งโก้งอันนี้มันจิ้งหรีด
บอบ้านน้องอู้ตัวจิ้งหรีดเลยเอิญจิล่อนะ
ทอด
ดู
โอ้ยจิ้งโก้ง
เยอะมากเลย
นี
อัน่นี้ก็ตัวสดิ้งนั่นนะ
นี่โอ้ย
เออดิ้ง จิ้งแตง
เนี่ยไข่เต็ม
ปลาลงแตงให้กิน
ไข่ในท้อง
อืม
มดเห็นเขาเลี้ยงแล้วมันเชื่องยังไม่น่ากินนะ
ทำไมคะ
เออ
แต่ทอดอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
มันน่ารักไงมันเชื่องไม่หนีคนไงแต่เวลาทอดมันอร่อยมากนะ
อ๋อ
<laughs> กรอบดิ
วันนี้จะทอดกี่โมงคะ
เพราะคนเลี้ยงหลายบ่ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20
นู่นน่ะกว่าจะได้ก็
22 24 26 28 31
ประมาณเที่ยง
ประมาณเที่ยงเลยเหรอคะ
32 34
หลัง
36 38 40 41
นู่นขันใหญ่อยู่นู่น
42 43 14
นู่นข้างในอีกนะ
44 ถังแล้วก็มีข้างในป๊าด
นู่น
เยอะ
อันนั้นน่าจะเป็นลูกใช่ไหม
อันนี้เลย
โอ้อันนี้นึกว่าตัวมด
คะ
ลูกมัน
บางบ่อมันก็มีบาง
ลูกมันยังไม่โต
คิดว่ามดเนาะ
บ่อ
ว่าไง
ตัวน้อยไง
มดอยู่นี่ มดอยู่นี่
เออมดอยู่นี่
มดตัวใหญ่อยู่นี้
เออมดตัวใหญ่กว่านี้
<laughs> นู่นอันนั้นอ่ะเยอะ
เออเนาะหุ่น
ถ้ามันแตกใหม่ๆมันก็
นี่ก็เป็นปฏิทินที่
เท่ากับมดคัน
อืม
ลุงเขาจะจดรายได้ของแต่ละครั้ง
อูสนใจไปเลี้ยงจิ้งหรีดที่ลาวไหม
อ๋อ สนใจอยู่ แต่ว่า
เอากลับยังไง
บ่มีเวลา
อ๋อ
คามาลอกอะไรเนี่ย
ดูว่าเป็นแนวทางการเกษตร
แมน
ใช่ค่ะ
แล้วเขาลุงเขาขายดีมากนะเขาทอดอ่ะ
มันเป็น
อร่อยมากๆเลย
อืม
อาชีพกักตัว
มี
อาชีพกักตัว
อันคุณลุงมีคนมาซื้ออันอยู่อันแบบเป็นดิบๆอยู่หน้านี่เลยป่ะอืม
อาชีพ มี
ทำเป็นตกปลาเลยก็มี
ไม่เขาไปทอดเองก็มี
เพาะปะเพาะเองก็มีเนาะ
เอาไปทอดเองอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าตัวดิบเนี่ยก็ขายโล 200
นะ ไม่ได้ขายแค่ตัวนะขี้ก็ขาย
ขี้ก็ขาย
ไม่ใช่ขี้จิ้งหรีด
อ๋อโอเค
จริงขายเขาขาย
เอาขาย
ลูกไปกระสอบอ่ะใช่ไหมคะ
อ๋อ
อันนั้นขี้จิ้งหรีด
ป้าดขี้ไม่ได้หลายปานนั้นเหรอ
ไปใส่เป็นปุ๋ยหมักเอ้ยปุ๋ย
บ่อมันเยอะ
อ๋อ ป้าด
ดู ไปแล้ว
ที่ก็ขายกระสอบ
เป็นแต่เหนียมเนาะ
เยอะ
50 บาท
หลายโพด
มาก ดูอันนั้นเยอะกว่าอีก
เห็นแล้วว่าเป็นเห็นแล้วอันรู้สึกคือพี่แน่ว่าแหละ
ตัวนี้คือ
อืมไป
<laughs> แต่ว่าทอดมาปุ๊บอร่อย
อร่อยปั๊บฮะบ่ได้กินมื้อนี้
นี่ไงทอดตรงนี้แหละ
นี่ใบขี้หูดนะ
มะขี้หูด มะกรูดเหรอ
ใบมะกรูด
นี่นะ
อ๋อ
เอาไปใส่อบปลานี่
ที่นู่นมีค่ะ
ไปโอเค
ขอบคุณค่ะ
อู้เป็นลูกขอบคุณนะคะ ไปแล้ว
นี่มันตัวเล็กๆไง
นี่ก็จะเป็นลูก
แมน อาชีพช่วงกักตัว มาซื้อไข่ไปเฮ็ดหยังไอ้มดผัดกะเพรา
ขายเท่าไหร่ ผัดกะเพราใส่ไข่
ลูกละ 5 บาท
อ๋อ
พอปะ
ลูก5 บาทเอาสี่ลูก 20พอดีเลย
5 10 15 20
จ้ะ
เดี๋ยวหนูไปซื้อนะแป๊บนึง
เอาตอนบ่ายๆ
ไปไงครับเนี่ย
มาซื้อมักเล่น
ไหน
ไป
กินละ3 บาท
ขีดละ3 บาท บาทหนึ่ง
พ่อค้าบอกให้ฟรี
โอ้พี่เลยเหรออุ้ยไปสงสารพ่อค้าเลยวะ
ไป
<laughs> นี่ พอได้หมดหลายแล้ว
เท่าไหร่คะ
เนาะ
พอบ่
อืม เหลือ มากระป่าเนี่ยจ่ายตลาดทีไม่ต่ำกว่า5,000
กีบ
กี่ ไม่ใช่บาทนะกี่
เยอะมากพ่อบอกว่าเข้าไปหาที่บ้านก่อนเลย
พ่อไหน
กับเจ้าไซโลเล
พ่ออยู่นั่นเลยค่ะ
เอาพ่อไม่ออกมาเหรอ
อันนี้
ไม่พ่ออยู่บ้านรอค่ะ
เดี๋ยวเราเดินทางต่อเนาะ ได้เครื่องหลายเลยได้ไข่ได้อีหยังสมาปิเต็มหมดเลย เดี๋ยวเดินทางต่อเด้อจ้าหมู่บ้านนี่งามเนาะยังเป็นบ้านทรงเดิมแบบ
เป็นหมู่บ้านเก่าแก่แล้ว
เออ
แม่บอก
ตอนเย็นเขาจะขายของตรงนี้
อ๋อ
จะมีแต่คนเฒ่าคนแก่นะ
อ๋อ
ที่มาขายของเขาจะเก็บผักตามทุ่งนา
ตามทุ่งนาตามสวน
ใช่
มาขาย นี่
อู้หมอกสวยมาก
เออพูด แม่ฮ่องสอนงามแฮง ไปเดี๋ยวกลับไปบ้านพี่มด
โอเค
งามเนาะ ป๊าดเส้นทางมาบ้านไอ้มด หมอกกำลัง
นี่วันนั้นน้ำท่วมหนักก็เลยสะพานก็เลยขาด
นั้น งามแฮง อันนี้น้ำอย่าง
น้ำไม่สามารถค่ะ
น้ำแม่สมาดค่ะ
ส่วนฝั่งโน้นน้ำแม่จ๋า
สองบุญน้องแม่จ๋านี่เส้นทางไป อำเภอแม่ลาน้อยอำเภอขุนยวม ไอ้มดอยู่ อยู่แม่ฮ่องสอนนี่มีจักอำเภอ
ไม่ค่ะ
ไม่รู้ว่าเรานั้นบอกมันไปแล้วมันถามไปแล้วเนี่ย
จำไม่ได้ เหรอคะ
ไล่ให้ได้แต่ว่าอำเภอเมืองอำเภอปายอำเภอปางมะผ้าอำเภอขุนยวมอำเภอแม่ลาน้อย
ว่า อ๋อ
แม่ลาหลวงนี่ใช่อำเภอไหม
แม่น้อย
อ่ะมันอยู่ในแม่เสลียงใช่ไหม
อ๋อวิวงามอีหลี
เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่
ป้าดคิดว่าตัวเองอยู่สวิตเซอร์แลนด์เพียแน่มั้งไหม
<laughs> บรรยากาศยามเช้า
โอ้ย
แดดออกเล็กน้อย วันนี้ฟ้าแจ่มใส
แม่นฟ้าแจ่มใสคือแสงแดดอันปลอดโปร่งแล้วก็บ่มี อากาศแบบนี้ฝนบ่มักเนาะทุกคนบ่ค่อยมีฝนอากาศแบบนี้ถ้าตื่นเช้ามาแล้วเป็นแบบนี้
ตอนเที่ยงนี้ร้องอบอ้าว
แม่น ตอนเที่ยงเราอ่ะแต่ว่าอากาศอยู่อันแม่ฮ่องสอนแต่ค่ะอยู่ลองซานก็คือตอนเช้ามันจะอากาศประมาณนี้แหละตอนเที่ยงก็แบบฮ้อนฮ้อนฮ้อนละตอนประมาณ3 โมงแล้วอากาศมันก็เริ่ม drop ลงค่ะนะแบบเริ่มเช้าฮ้อนลงมามันก็เริ่มเย็น
รุด เนี่ยคือเรากำลังขึ้นเขาเราจะข้ามเขาแล้วโค้งมันเยอะมากแล้วก็จะออกนอกเมืองแม่ฮ่องสอนแล้วแต่ก็อยู่ในเขตแต่ว่าเป็นชนบท
แม่น ข้ามเขา อืมอันนี้
ทางประมาณเนี้ยมอเตอร์ไซค์ขี่มันอยู่
เดี๋ยว น้องอูต้องรอดูทางไปบ้านพี่
เนาะเดี๋ยว
อืม
ทาเบิ่งตอนทางไปบ้านไอ้มดสุดโหด
ผ่านแล้วผ่านอีก
เออ
<laughs>
ขนาดอยู่ในอำเภอเมืองนะ
เนาะ นี่ต้นไม้หลายหลายอันนี้เป็นเขตอุทยานแล้วเนาะเขตอัน ของห้ามอะ
อันนี้ยังอยู่ในเขตผาบองอยู่ค่ะ
หาบอง
อืม
ป๊าดโค้ง เออ
ต้องไปเชียงขวางนะเชียงขวางสำเนียงนี่
เบสิก
มันระดับ basic เลยนะถ้าจะอยู่แม่ฮ่องสอนนี่คือ
เออ สุดยอด
ต้องเก่งจริงอ่ะ
เออ
แล้วก็ทางนี้มันธรรมดามากเดี๋ยวมันจะเข้าไปบ้านคนนี่คือจะเป็นลูกลายลูกรางดินหนังหมูลื่นๆหมดทุกอย่างเลย
แมน ปาด
โอ้หมอกขนาดสวยมาก
เดี๋ยว
เนาะงามแฮง
พาไปชมวิวตรงทะเลหมอกสวยๆตรงอีก
โอเค
อ๋อ
1 กิโล ไม่รู้ว่าอูจะได้กินไอติมอร่อยเปล่าทำเองเจ๊คุณป้าที่มีลูกสาวสวย
ใช่
ใช่ใช่หรือใช่
ใช
ใช่
่
ใช่
<laughs> นี่ว้าว
ไอติมยังไม่มา
ไอติมไม่มา
เช้าเกินเช้าเกิน
กินไม่มา ปาดงามแฮง จุดชมวิว
ไปชมวิวไป
ไป จุดชมวิวผาบองปาด
พักอ้วกได้
พักอ้วกได้พี่อันแน่ค่ะถ้าเป็นจุดชมวิวนี่สามารถแบบว่าอันมากางเต็นท์นอนได้บอกกลางคืน
ได้
ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ
คือมันปลอดภัยไงมันไม่ใช่คือตรงนี้มันเป็นจุดชมวิวกลางคืนก็จะมีคนบางทีเขามาพักรถอะไรเงี้ย
เนี่
อ๋อ
แล้วตรงนี้มันมีไฟตรงนี้มีไฟหมดเลยมันไม่อันตรายถ้ามันมืดก็อันตรายอยู่
ยมานอนตรงเนี้ย
โอ
โน่
เดี๋ยว้ต้องมาตอนเช้าวันนี้มันจะอะไรอ่ะมันจะมีหมอกสวยๆเออน่ะหมอกจะเป็นแบบ
เขื่อนผาบอง
นี่
นั้นนี่คือหมอกมันหายหมดแล้วเรามาสาย
เนาะ
น้ำไม่เยอะกว่าน้องมดแต่ว่าเขาปิดน้ำวะ
ดูสิ น้ำมันเขา
อันนี้มันเคลื่อนว่ะ
น้ำหมดแล้วเนาะ
น้ำลด
ไม่เป็น
เขื่อนผา
โอ้
เขื่อนเป็นแม่น้ำแม่สามารถ
บองค่ะ
เนี่ย
แล้วไปตรงกลางนะสวยมาก
โอ้เคยลงไปแล้วบ่
เคยลงไปแล้ว
ที่ไปปล่อยปลาสะแกะที่นี่แหละตวง
อ๋อแม่นว่ะ
ใช่
เดินขึ้นไปตรงนั้นมันจะเป็นเขาเลยเนี่ย
จะเป็นร่องเขาเลยแล้วก็
เดินไปทะลุหมู่บ้านได้
โอ
ถ้าขึ้น้ไปข้างบนวิวสวยมากเลยค่ะ
อืม
ไปแล้ววันนั้นไปกับแกเปล่า
อ๋อใช่ที่มันมีรุ้งนะคะ
เออ
ใช่แล้วขึ้นไปอ่ะวิวสวยมาก
ปาดเบิ่งไหม
ดูภูเขาโน
วิวหลัก่ล้าน
แม่สามารถอยู่นู่นใช่ไหมคะ
งามแฮง
ใช่
แม่น้ำไม่สามารถเป็นน้ำห้วยดิเนาะเป็นน้ำห้วยหลายๆสายมารวมกันแล้วเป็นแม่น้ำเย้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
มันประจบ
นี่
ดูหมอก
เบิ่งหมอกคุณป้าขันต้นไม้ต้นนี้มันบ่บังเนาะ
เนาะไปตักออกไม่ใช่ <laughs> แล้วเล่
บ่บังวิว ตัดบ่ได้ตัดบ่ได้ อืม ตัดบ่ได้ป้าดงามแฮงแสดงว่าน้ำที่อันตัวปลาสะแงะอยู่ต้องอยู่ในแม่น้ำที่เป็นน้ำห้วยแบบนี้เนาะ
หมอกสวยมาก ใช่ค่ะ
มันมักอยู่น้ำภูเขา
มันอยู่ใน
แสดงว่ามันมักอยู่อากาศเย็นๆเนาะพี่แน่เนาะ
ครับ
รู
มันอยู่ในรูเขาสิฮู้เดี๋ยวมันเป็นรูของมัน
ต้องดำน้ำลงไปดู
ดังนั้นลงไปดูโอ้โห
ค่ะ
มันจะรู้เรื่องถ้ามีตัวอะไรเงี้ยเขาคนจะรู้อยู่มันเป็นรูหินไม่ได้รูดิน
พี่อันเนี้ยเคยอันดำน้ำลงไปเบิ้งเอากล้องลงไปเบิ้งบ่
เคยแต่มันดูไม่ได้หรอกมันอยู่ลึก
เออ
ต้องเอาเบ็ดไปวางหรือถ้ามันอยู่ตื้นเนี่ยถึงจะเห็นตัวเคยไปดำดูอยู่
อ๋อโอเค
ถ้ารูตื้นๆเนี่ยเห็นถ้ารูลึกๆส่วนใหญ่ไม่เห็นหรอกเพราะตัวใหญ่มัน
อ๋อ
เขาจะอยู่ลึก
อยู่ข้างในมันเหมือนในรูในถ้ำอ่ะถ้ำลึกๆอ่ะ เออต้องใช้เบ็ด
งูพญานาคสุดที่แท้เนาะถ้าแบบดำน้ำลงไปแล้วไปเจอมันนี่เลยนะหลอนเลย
มีฟันด้วยนะ มีนิ้วด้วย
เออ นี่ไปเดินทางต่อวันนี้
เพราะว่าถ้า กัดนิ้วนี่เจ็บไหมคะพี่แม่ ถ้าปลาสะแงะกัดนิ้วอะค่ะ
ใช่เจ็บครับ
มันจะขาดได้
โอ้ กัดถึงคาดพูนะ ไป นี่ทางเข้าบ้านไอ้มดเนาะ
อันนี้คือซ่อมแล้วนะ <laughs> ใช่
ซ่อมเลยบ่ นี่
ถ้าไม่ซ่อมนี่คือมาไม่ได้แล้วเนี่ย
อือฮึบอือฮึบไอ้มดมาเอาค่าดองอะเด้อ
โอ้โห
มาเลย
ไม่เอาค่ะเดี๋ยวไม่เอาอันนั้นดีกว่า
เออ เอาค่าดองแล้วเขาสิบูมา ปาดมื้อนั้นแห้งโหดก่อนนี้เนาะมื้อนั้นเนาะฝนตกเนาะ
ใช่ค่ะ
ทางเข้าบ้านไอ้มดนี่จะเป็นแบบติดภูเขาติดอยู่ตีนภูเขาแล้วก็ทางตีนภูเขาเขาก็จี้ปลูกสาลีเนาะสาลีเป็นสาลีที่เขาเจ้าใส่ไว้เกลือเป็ดเกลือไก่
อ๋อ
อันนี้บ่ฮู้ว่าอันกล้วยมันออกเองตามธรรมชาติบ่หรือ
ฮะ
ปลูกเอากล้วยนะ
กล้วยไหนอ๋อปลูกค่ะ
อ๋อปลูก
เป็นสวนแต่ว่า ข้างๆห้วยนี่เป็นกล้วยป่า
กล้วยปลาเออ
กล้วยธรรมชาติ
กล้วยธรรมชาติ
ขึ้นเอง
ขึ้นเอง
ฟ้ากับน้ำแล้วเนาะ
ปลากับน้ำนี่
โอ้โหคุยเพื่อนได้เสียงดนตรี
เคาะกันเคร่งเคร่งเคร่ง
อันนี้ก็โอ้ยอย่าเพิ่งดีใจนะคะว่าถนนดี
ยังมีเยอะนะ
แต่ว่าบ้านเอื้อนไอ้มดนี่ดีอะได้นี่เส้นทางยังเป็นคอนกรีตได้นี่แต่บ้านน้องอู้นี่เป็นขี้ดินหมดเลยบ่มีคอนกรีตเลยผสมเลยเออ
เหรอคะ แต่อันนี้มีคอนกรีตครึ่งนึงประมาณว่าให้เด็กๆเล่นอันนั้นนะเคยเล่นไหม
อืม นี่หยัง
พี่ลุง
บ่ฮู้
เขาเรียกถ้าภาษาลาวนี่เขาเรียกว่าไงที่เขาเล่น
รถไม้อ่ะ
พี่ลุงไงที่เขาเล่นกันตอนเด็กๆอ่ะ
บ่ฮู้
ที่ข้ามเป็นด่านเป็นด่านอ่ะ
ข้ามเป็นด้านเป็นด้านอีหยังวะ
ไม่รู้จักมดมาเล่นอยู่คนเดียวแหละ
ตอนเด็กๆไม่เคยเล่นหรอ
บ่แม่นอันนั้นหว่ามากอีหยังวะ
ที่เขาจะจิ้มตามเส้นถนนเนี่ย
วันนี้ถ้าทางขาดอันตรายนะ
อ่า นี่มันญาตาบ่ภาษาลาวแล้วบาจิรุ่นวะ
นี่อันนี้
นี่
นี่ก็ทำทางนี่พอดีรถวิ่งเหรอ
อันนี้คือทำแล้ว
เออ แก้ไขแล้วนี่เนาะ
เรียกค่ะแล้ว
เออ
เสี่ยวมากเลย
นี่ นี่คือทางบ้านไอ้มดเนาะ
อ่ะใช่
เออ เมื่อนั้นมากับลุงเด่นกับเอ้ยฝ้ายกันป้าติโทกับพี่เนี่ย
ฝนตกอีก
ฝนตก ทางมือสุดๆเลย
ขี่รถเครื่องมา
นี่ อันนี้เป็นให้นาเลยนะกันได
นา
นี่อันนี้เป็นนา
ที่นา
เออ นี่ ไป
นี่ก็ ถนนก็ดีอยู่ค่ะ
แมนเดี๋ยวตอนนี้พวกเขาก็สิเข้าไปบ้านไอ้มดแล้วกันสิไปถ่ายคลิปอยู่หั่นเนาะ
ใช่
กะไปเบิ่งเนาะไอ้แน่สิพาน้องอู้ไปถ่ายคลิปอีหยังอยู่หั่นก็ไปติดตามซองไอ้แน่ได้แล้วก็อย่าลืมไปติดตามซองไอ้มดได้เด้อว่าสิ
ขอบคุณค่ะ
พวกเขาสิไปเฮ็ดหยังอยู่หั่น บางเทื่อก็นอนบางเทื่อก็บ่นอนเนาะพี่แล้วแต่พี่แน่เนาะ
ดูก่อนถ้า
ดูก่อน
น้ำป่ามาก็นอน
ถ้าน้ำป้าบ่มาก็บ่นอนเนาะ
เออ
แท้จริงน้ำป้าสิมาเมื่อนอนอยู่พุ่นนะ
วันนี้เหมือนฝนจะตกอยู่นะ
ตอนเย็นตอนเย็นอาจจะหนัก
แม่ แต่ว่าอยู่ลุ่มมันอ่ะมันคืออากาศแจ่มใสแต่ว่าขึ้นมาดอยแล้วแบบนี้แล้วก็
เปลี่ยน
เปลี่ยนปุ๊บเลยอากาศนะเออ
เหมือนบ้านไทยก็ เปลี่ยนหมดอะ
คือบ้านรักไทยมาเลย
นุ่ม อ๋อ
ข้างล่างลุ่มก็คือข้างล่าง
ข้างล่างอยู่ลุ่ม นี่ไป
นี่ข้ามน้ำ
โอ้
ก็คือเนี่ยเหตุผลที่แบบถ้าน้ำป่ามาก็คือออกมาไม่ได้
มาก็คือ
แมน
มันจะน้ำจะขวาง
เหมือนจะ
น้ำจะไหล
แรง
เหมือนน้ำจะเล็กนะคะ <laughs> น้ำป่ามาจริง
แต่ว่ามา
มื้อนั้นลุงเด่นเซลแอร์แน่ว่า สิข้ามน้ำสิถ้าเป็นอันแน่นะเขาให้สาวๆลงอันล้างรถแล้วนะเนี่ย
ใช่
ลุงเด่นเซล
เออ เออ
หาทุกคนฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายโอ้ก็สิปิดละพุ่น
อุทานอีกค่ะ
ดูทางขาด
ดูทางนี้น้ำ
น้ำเซาะ
ท่วม
เมื่อคืน
เนี่ยค่ะมันเป็นทางห้วยน้ำมันขึ้นสูง
ป้าดพุ่น คันมากลางคืนนี้บ่ขับบ่ระวังเนาะโบ๊ะลงเลยเนาะ
นอกคนนอกพื้นที่ก็ อันตรายนิดนึง
ป้าด
มันมืดไงกลางคืนก็มืดด้วยถ้ารถไม่มีไฟนี่ก็ดูดีก็พลุ
นี่ เออ
หายตัวไปโดยอัตโนมัติเลยนะไปอยู่ในใต้น้ำแล้วนะ
เออ <laughs> นี่ บ้านไอ้มดเอง
น้องอู๋ต้องไปดูต้นไม้ต้นนั้นขนาด
ตัวนี้วะ
โอ้ย
ยัง
ไก่ไก่ไก่
ไปยัง
ไก่
ย่างไก่เดี๋ยวนะ
กำลังอยากกินเลยอะ
<laughs> มี
เอาขับมาต้องระวังต้นไม้ที่บ้าน น้องมด
บ้านไอ้มดนี่มีไฟฟ้าเข้าหลายปีแล้วบ่
ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
อ๋อ
บ้านหลังสุดบ้านหมู่บ้านสุดท้ายติดป่า
เนี่ยต้นไม้ต้นเนี้ย
หรือจะล้มเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ เออ
มีตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะอย่างเงี้ยแหละ
อย่า
เนาะเป็นอันนี้เลยตลอดมาเลยตลอดเลยบ่
ลาก
ใช่ค่ะ
โอ
เขายึดแน่นไง้
ได้อยู่นี่
อ๋อ
เอียนขนาด
เนี่ยเนาะเขาจะว่าถ้าจิตใจมั่นคงอีหยังมาเป็นอุปสรรคกะบ่จะได้
น่า อยากได้คำนี้จากสาวคนอื่นบ้างไงอยากได้จากกูอ่ะ
เออได้ไงได้ไง
จิตใจมั่นคง
ได้ไง
ต่อให้ยังไงก็พอหวั่นไหวอ่ะ
เออ
ได้ไง
อยากได้คำนี้มากเลยอ่ะ
อู้นกนกนก
คำคมก็มา
ไอ้อุ้ยมันกินนกแถวบ้านพี่ไม่ได้นะ
คำคมก็มาเนี่ย
เดือดร้อนนะ
คำคมก็มา
ต้องยืมไปใช้หน่อย
เดี๋ยวที่เอาไปพัมเพอลงเฟซอีกบ่ได้เลย ทุกมือนี่น้องอู
ให้คำคมพี่แน่
ให้คำคมเพียนแน่ได้เอาไปลงเฟซเอาได้มาแล้วก็เอาไปลงเฟซ
เอาเหรอคะ
ฟังมันพูดทั้งวันทั้งคืนอ่ะ แล้วก็จับคำพูดมันมานี่แหละมาล
มาลง
งเฟซ
บางเทื่อกับว่ามีเหตุผลอยู่นะแต่ส่วนหลายบ่ค่อยมีเหตุผลดอก
ส่วนใหญ่จะไร้สาระไงอะไรที่สาระเราก็จะเก็บไว้
ไร้สาระ
เหมือนจะไม่
เออมื้อนี้คือเงียบกริบแท้วะ
มาทำงาน
โอ้
หรือไม่ก็ไปทำงาน
แสดงว่าตอนแรงๆค่อยเห็นหน้ากันเนาะ
เย็นอ่ะ
เย็นเย็นเย็น
มันเงียบปกติแต่ผิดแบบปกติอยู่แล้ว
ป้าเอ้ยมดมานอนสวยนี่สุดยอดเลยนี่เงียบอันนี้
ค่ะ
มานอนนอนตอนเที่ยงอ่ะ
เออ
นี่ตอนเด็กๆเดินมาเรียนนะคะ
โอ
อ๋อ้
มีคนอยู่อะ
วัน
อู้อันนี้แฮงโหด
นี้เขา
ชาวบ้านอ่ะจริงๆเนี่ย
มาทำสวน
เออ
อย่างงั้นเขาบอกเอานะ
ไปได้ปะเนี่ย
ไปได้อยู่มั้ง
เขาต้องเอานั้นออกไอแน่บ่ค่อยไปได้
ต้องเอาใหม่
อืม
ไปได้อยู่ไปได้อยู่
อุ้ย
ไม่ได้
บ่ได้
ได้ไหม หนักนะเนี่ย
ได้อยู่
ไปได้ไหมอ๋อได้
ทางแคบมากเลย
เออ
เอาไปเยี่ยม
ทุกคนบางคน อืม
นี่กระซอกแล้วกระซอกอีกอ๋อ
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงว้า โอ้โห โอ้โห โอ้
มันแคบ
โห ไปแล้ว
แล้ว
โค้ง
อันนี้น้องชายนะทำข้าวโพดนะ
เอาน้องชายน้องมดไล่น้องชายมด
อ๋อ
ข้างข้างข้างฝั่งนี้
อ๋อ
ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนี่เป็นของโคเมื่อกี้
เอาเมื่อกี้เนาะ
ขี้ค้านเสียหญ้าที่สุดเลยไอ้ข้าวโพดนี่
อ๋อ ใกล้ถึงทางเข้าป่าเข้าหมู่บ้านแล้วนะ
โอ้เคยเฮ็ด
เดี๋ยวไปดูปลาว่าจะเหลืออยู่ไหม
โอเค
บ้านมันมีปลาเลี้ยงอยู่นะ
แม่นบ่
ปลาสงวนอู
ค่ะ
บ่สงวนโอเค
จับได้ แต่ว่าก็นั่นแหละโอ้มดบอก
กินบ่ได้
กินไม่ได้
ว่าเห็นอะไรข้างทางเก็บได้ประเภทอ่ะเอาไปสักตัวหนึ่งดิ
ก็เอา
รับรอง
ไปได้ถ้าไม่มีใครเห็นอ่ะ
เออ
ย้านมีคนเห็น
แสดงว่าไอ้มดมาเอาบ่อยอ้าวชาวบ้านเขารู้แล้ว
ไม่ได้เอาไม่เคยเอา
มดจะไม่เคยเอาแล้วไง
ขนาดบ้านยัง กลับมานานๆที
ได้ จะให้อูไปเอาสักตัวเดี๋ยวใครดูนะจะได้กลับลาวอ่ะ
อยู่ไทยเลย
ได้กลับอยู่
อยู่ไทยเลย
นี่ไทยค่ะไทยเขาไปสักตัวสัก2,000ได้อยู่
ตัวละ500
เออ
บ้านห้วยโป่งการ
ใช่หมู่บ้าน
ตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นี่ เข้ามาฮอดหมู่บ้านของไอ้มดละพุ่นหมู่บ้านก็จะเป็นบ้าน มีจักหลังคาเฮือนไอ้มด
นะ
มีกี่หลัง
ประมาณ30
โอ้น้อยเนาะ
หน่อย
30
ย้ายออกไปข้างนอกหมด
อ๋อ
นี่ทางเข้าหมู่บ้านจะเสร็จแล้วอ่ะจะถึงแล้ว
นี่ อันถ้าผู้ใดอยากมาอันอยู่บ้านนี่เนี่ยไอ้มดอยากมาใช้ชีวิตอยู่นี่ก็คือบ่ขออย่างหลายเด้อขอแต่อัน จิตใจมั่นคงกับทนหนทาง
มีน้ำตกด้วยน้ำตกห้วยโป่งการลงไปดูก่อนมีปลามดพาเข้าไปดูหน่อยดิ
เออ นี่ มีว่ะ
มีค่ะ
โอเคไป
พาไปให้พาไปดูพี่
ป้าทุกคนอันนี้ป่าบ้านไอ้มด
อยู่นู่น
โอ้ ป้า ติโห
มันอันนั้นอ่ะมันไปกับน้ำแล้วอ่ะ
นี่ตัวเล็กตัวใหญ่ไปหมดแล้วเนี่ยนี่
นู่นนู่นนู่น
ป้าด
ไม่มีปลาเลยครับ
เออ
นี่ผมหน้า
<laughs> สมนะบ่มีคำแบบว่านั้นเลย
ไม่ได้อยู่น้ำใส
ไป
ป้า
น่าเล่นแต่ว่าน้ำมาเล่นน้ำบ้านน้องมดนะมันพื้นทรายสวย
หมดแล้วปลาเนี่ย
เนาะ
น้ำเล่นได้อาบน้ำได้อยู่น้ำบริสุทธิ์อยู่มาจากเขามาจากป่าจริงๆ
ต้องมาน้องหนู
คันไอ้เนี่ยลงไปแล้วมันบริสุทธิ์ละ
ปลาหายไปไหนหมด
พี่ไม่ใช่คนเลวขนาดนั้นบอก
<laughs> น้ำอันนี้เป็นบ่อน้ำที่ไข่มาอาบแล้วสิมาล้างความบริสุทธิ์อยู่นี่ไอ้เนี่ยจุ่มบนหัวเลย <laughs> เออมันโอ้แสดงว่าคันท่าน้ำมามันก็ไหลลงไปหมดเนาะ
ดูสิ ไหลไปหมดเลยไหลไปกับน้ำไง
โอ้ ถ้ามาเจอน้องถ้าอยู่เฮือนน้องอู้มีแนวนี้นะพี่แน่ กินไม่ให้เหลือ
อันนี้ปลาเนี้ยกินได้ถ้ามันออกไปที่อื่นนะแล้วอยู่ที่อื่นอ่ะแต่ว่าที่ตรงนี้กินไม่ได้
เออเนาะ
คือถ้าลงจากเข็ดเลยเข็ดนี้ไปค่ะ
จับได้
กินได้ค่ะ
กินได้เนาะ ไป
ไปเราไปหาจับเลยนะ
<laughs> ไปเราไปหาเจ้าแล้วเราก็ไปหากินข้าวฟรีพี่อันแน่วะดีกูจะไม่ได้ซื้อข้าวให้มึงกิน <laughs> อยู่พี่ก็มีว่ะ ป๊าด หลายบ่
เดี๋ยวพี่จะเปิดคลิปนี้ก็แล้วกัน
โอ้นี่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 
มีปลาเล็กนิดเดียวอ่ะ
ไป
ชอบคนอย่างนี้
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ้านไอ้มดงามแหงค่ะ